สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่ง จ่าตุ้ยนะครับ เฮ็ดหยังครับจ่าตุ้ยนี่
หือ
เฮ็ดหยังครับนี่
กำลังเขียนแปลน วิธีต่อแห สูตรแห สูตรแหต่อ ครับผม
แหตัวแหจักศอกครับ
แหแล้วแต่เราสิต่อ สิเอาจักศอกครับ มันแล้วแต่ความ ความมักของเรา อันนี้มันเป็นสูตรครับ สิต่อสั้นต่อยาวก็แล้วแต่เรา
อ๋อบอกบอกสูตรเพิ่นแหน่ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่
อืม สูตร อันนี้เป็นสูตร สูตรต่อแหสำหรับพวกแหเจ็ดเซน ขึ้นไปนะครับ เจ็ดเซน แปดเซน เก้าเซน อืม
อืม
เป็นแหเอ็นนะฮะ ลักษณะจั่งซี้ก็คือเป็นการซื้อดางซื้อตาข่ายมา มาตัดแล้วก็เอามาต่อกัน ต่อลงมาเพื่อให้มันเป็นแห อืม เอา
แล้ววิธีการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดแหน่
บ่
อธิบายแหน่
อ๋อ ครับผม เวลาไปเฮ็ด เวลาไปเฮ็ดนี่ก็ก่อจอมคือเราสานแหปกติคือแหสานนะครับ
อืม
ก่อจอม สูตรนี้ก็สิเจาะ อ่า เฮ็ดขึ้นเสาสิบหกเสา นะครับ นี่จอม นี่ก็เฮ็ดเสามาเนาะ สิบหกเสา
ครับ
ปก ปกติแหสานนี่ประมาณ สิบหกถึง ถึงสิบเจ็ดเสานะครับแต่สำหรับสูตรแหต่อตัวนี้ก็
อืม
ขึ้นสามสิบหกเสา อืม
จำเป็นบ่ครับต้องขึ้นสามสิบหกเสาหรือว่าเอาขึ้นหลายกว่านี้ได้บ่หรือว่าไง
จำเป็นครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่
มัน
ตายตัวคิดค้นมาแล้วว่าขึ้นส่ำนี้
จั่งสิต่อได้ง่าย
ต่อลงมาเรื่อยเรื่อยมันสิได้เนื้อแหที่พอดี
อ๋อ
บ่หลายเกินไปบ่น้อยเกินไปกะว่าหว่านออกแตกฉีกจอม
คือ คือสามสิบหก
อืม
สามสิบหกเสานี่คือ ต่อแล้วว่านมันสิว่านออกแล้วมันสิว่านแตก
อืม
อ๋อ
สามสิบหกเสานี่จักอาทิตย์ <laughs> เอา
อันนี้คือความยาวบ่ครับยาวหนึ่งฟุตบ่
อ่า มันก็สิ
นับจั่งใด
เราสิต่อเป็นท่อนลงมา อย่างแหตัวนี้ต่อประมาณห้าท่อน
อ๋อ
ก็คือท่อน ท่อนหนึ่ง ท่อนสอง ท่อนสาม ท่อนสี่ ท่อนห้าเนาะ ท่อนแรกเราสิตัดด่างนี่ ยาวยาวประมาณหนึ่งฟุตเนาะ ไม้บรรทัดหนึ่งนี่ ท่อนที่สองนี่ก็สิเท่าหนึ่งของตัวนี้ก็คือสองฟุตนี่ ท่อนที่สองนี่สิสิตัดสองฟุต ท่อนที่สามก็สิตัดสามฟุต
ครับผม
ท่อนสี่ก็สี่ฟุต ท่อนห้า อ่า ก็แล้วแต่เราสิห้าสิหกก็ได้ รวมแล้วมันก็สิ ก็สิเป็นแหพู้นล่ะ สิบศอก สิบเอ็ด ถึงสิบสอง สิบสามศอกนะแล้วแต่ขนาดของตา
อืม แล้ว อ๋อแล้วแต่ขนาดของตา
อ่า แต่มันก็บ่ได้ตายตัวว่าเราสิเอาหนึ่งฟุตเด้อ สองฟุตเด้อ สามฟุตเด้อ สี่ฟุตเด้อ จั่งซี้ครับ สิเอาครึ่งฟุตก็ได้ นี่ข้อแรก คันอยากให้มันแตกดีนี่เอาสั้นก็ได้ ยิ่งสั้นยิ่งดี จักครึ่งไม้บรรทัดหนึ่ง ท่อนที่สองเอาหนึ่งฟุตก็ได้จั่งซี้ ก็ได้คือกัน
อืม
อืม
แล้วอันนี้คือหยังครับเนี่ยทาง
ใส่ครับ
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นการบอกลักษณะการรวบตา
รวบตา
อ่า รวบ การรวบตานี่ แขมันจะบ่คือแหสาน แหสานเราจะสานลงมา แล้วก็เฮ็ดแขนะ เพื่อให้จำนวนตามันเพิ่มขึ้น แต่แหต่อนี่เราสิบ่ได้สานลงมาแล้วมาเฮ็ดแขเดะ
จากชัยภูมิเลือกสถานีในค่ายชัยภูมิสบสิบหก
ครับผมแล้วก็วิธี เอาแขนะครับ คือจั่งใดนะครับ
ฮะ ข้อแรก เราเอาแขเราก็สิรวบทุกตา นะครับ
อืม
ก็คือเวลา เวลาสิเอาแขก็คือ รวบเนี่ย รวบเอาด่างที่เรามาต่อเนี่ยนะ จกเข้ามาสองตา มามัดมาผูก มันก็สิกลายเป็นหนึ่งแขเนาะ เราก็สิบ่เว้นเลย ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ นี่ รวบทุกตาให้มันติดกันจั่งซี้ เข้าใจบ่
ครับผม
ครับ รวบทุกตาติดกันเนี่ย อ่า มันก็สิเป็นลักษณะแขติดกันจั่งซี้ อ่า บัดท่อนสอง อ่า ต่อท่อนสองก็เฮ็ดคือกันกับท่อนแรก รวบแขทุกตา อ่า รวบแขก็คือจกเอาด่างสองตามาผูก มันก็สิกลายเป็นหนึ่งแข อืม ท่อนที่สาม ก็สิเป็น รวบ อ่า รวบแขติดกัน เนี่ย ติดกันสองแข แล้วก็มาเว้น เว้นหนึ่งตา
อืม เว้นเว้นหนึ่งตาจั่งซี้
อ่าเว้นหนึ่งตา แล้วก็มารวบแขติดกันสองแข แล้วก็มาเว้นหนึ่งตา อ่า เข้าใจบ่ เว้น เฮ็ดจั่งซี้ไปจนมันรอบด่าง อ่า รอบด่าง มันก็สิเป็นลักษณะนี้ ประมาณ อ่า รวบ รวบติดกัน แล้วก็เว้นหนึ่งตา แล้วก็มารวบติดกัน เว้นหนึ่งตา สลับกันไปจั่งซี้จนครบ อืม มันก็สิลงตัว ส่วนท่อนที่สี่นี่ก็คือ อ่า เว้นหนึ่งตา อ่า หนึ่งตาเอาแข อ่า เฮ็ดจั่งซี้ทุกตาจนรอบด่าง นั่น
อืม
เห็นบ่นี่ รวบหนึ่ง แล้วก็เว้นมาหนึ่งตา แล้วก็มารวบ อ่า ท่อนสี่เนี่ยก็คือท่อนสี่ ต่อไปท่อนห้า ท่อนห้าก็สิเป็น รวบแข เว้นสองตา อ่า เว้น เว้นสองตาเอาแขเนาะ เห็นบ่นี่ เว้นหนึ่ง สอง แล้วก็มาเอาแข แล้วก็มาเว้นหนึ่ง สอง แล้วก็รวบแขจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้
อืม
จนอ้อมด่าง
ครับผม
อืม บัดเมื่อแนวต่อระหว่างด่าง เราสิต่อ เราสิต่อแผลเดียวก็ได้ นี่ ต่อ ต่อยาวลงมาเป็นแผลเดียวก็ได้ ให้มันตรงกันก็ได้ ก็คือ สำหรับมือใหม่ ปกติคันคนเขาต่อประจำเขาจะ เขาจะรู้ว่าแต่ละท่อนนี่ สิตัดด่างมาจักตา อืม สมมุติว่าท่อนแรก ท่อนแรกนี่ เสามันขึ้นสามสิบหกเสาคูณสอง อ่า คูณสองเป็นเท่าใด เอาสองคูณสามสิบหกนี่ก็ตัดมาเลย ปึ๊บมาก็สิจั่งซี้ ท่อนที่สองนี่มันก็สิจำนวนตาเท่าใดนี่เขาสิรู้แต่สำหรับมือใหม่นี่ เราบ่ต้องนับก็ได้ เฮ็ดไปนำอ่าไปฮอดตาจอดกันหม้องใดนี่ก็คือจั่งตัดหม้องนั้น อ่ามันจั่งสิชัวร์ บาดเวลาต่อต่อดางจอดนี่ก็ต่อแนวเดียวก็ได้ยาวลงมา คันลางคนเขาย้าน ย้านมันขาดง่ายหรือจั่งใดเขาก็ต่อสลับอืมสมมุติว่าท่อนแรก ต่อด้านขวาท่อนสองมาก็มา มาต่อด้าน ข้างซ้ายจั่งซี้ให้มันตรงข้ามกันสลับกันอ่าสลับเป็นฟันปลา ประมาณนั้น
แล้วสูตรนี้ไปได้มาแต่ไสครับหรือว่าเป็นสูตรมาตรฐานที่เพิ่นเฮ็ดทั่วไป
สูตรนี้ก็เป็นสูตรแหของช่างนกนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นแหที่ผมใช้ ใช้อยู่คุมื้อนี่แหละไอ้ดางสิบสามศอกว่านแตกฉีกจอมมา
แหที่ จ่าตุ้ยเพิ่นใช้ประจำนะครับ
อืม
ที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งตลอดนะครับนี่เนาะ
คือ คือเป็นแหที่ ที่ใช้แล้วเออมัก เนื้อเนื้อพอดีบ่น้อยบ่หลาย
หว่านดี
อ่าว่านแตกฉีกจอมจั่งซี้
เอ่อ
อ่าก็เลยเอามาเผยแพร่นะครับ เป็นของแหช่างนก อืม
อืม
แต่ผมออกตัวก่อนว่าผมก็เฮ็ดบ่ทันเป็นเดะ เอ
<laughs> อ่าแต่ว่าเพิ่นไปได้สูตรมาเนาะ
อ อ่าครับผม
เพิ่นไป
อ่าบอกไว้เลยว่าผมนั่นต่อแหบ่เป็น
เอ่อ
แต่ก็ แต่ก็มีพี่น้องขอมาว่า ช่วยบอกสูตรแหน่มาเผยแพร่แหน่ผมก็พยายามศึกษาพยายามแกะ
เอ่อ
อ่าแล้วก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง
สูตรนี้สูตรที่ช่างช่างนบนะครับ
อืม
ช่างนบเพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็จ่าตุ้ยเพิ่น
มาแกะแกะสูตรเพิ่น
มา มาแกะสูตรมาเฮ็ดให้เบิ่งรายละเอียดนะครับคือจั่งใดแหน่นะครับเนาะ
อ่า ครับ อืมคันผู้ใด คันผู้ใดขี้คร้านต่อก็ไปซื้อเอานำเพิ่นเลยก็ได้
อืมช่างนก
เออ ช่างนกจักเบอร์โทรอิหยังล่ะ
จั่งใดก็
Facebook Facebook เลาไพศาล
อ๋อ
อืม บัดตอนนี้ก็เฮ็ดต่อลงมาปึ๊บก็มาสู่ลูกแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ดาม ดามมอมผูกเพลานะที่เอาจักตาก็ว่ากันไป
อ๋อผูก ดำม ผูกเพลา
เออสิเอาลึก
ข้างล่าง
สิเอาลึกเอาตื้นก็แล้วแต่นะครับ สำหรับแห เจ็ดเส้นเก้าเส้นคันต่อลักษณะนี้ ความยาวสิได้ก็สิประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสามศอกอ่าแล้วแต่เราสิตัดช่วงสั้นยาวนะครับคันตัดยาวก็สิได้แหยาวคันสิได้ตัดสั้นก็สิได้แหสั้น ก็ประมาณนั้น
ครับหรือว่าจั่งใดก็ผู้ใดสนใจนะครับอยากเฮ็ดลองเบิ่งก็
อืม
ติดต่อไป ช่องอีสานโปรดักชั่นก็ได้นะครับเนาะติด
<laughs>
ติดต่อถามเพิ่นก็ได้เนาะ
อืม
แล้วก็
ดีดี
หรือว่า ไอ้ส่งข้อความมาในนะ ในท้ายคลิปก็ได้ครับ
อ่า
แล้วก็ผมก็สิได้ถามเพิ่นให้เนาะ
เออเออบ่
ว่า
ถามจ่าภูมิโลด <laughs>
<laughs> ครับ จ่าตุ้ยครับเพิ่นไปได้สูตรแหมาครับเอามาบอกพี่บอกน้องเนาะ
เออ เออ แต่ แต่มื้อนี้บังเอิญบ่ได้มีแหตัวอย่างให้เบิ่งก็เลยวาดเอา
อืม
ก็สิงงงแหน่แต่คันผู้ใด ผู้ใดมีอันนี้ มีแหอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าเรามีแหต่ออยู่แล้วในมือ มันว่านดีเราก็แกะสูตรเขาเลยก็ได้
อืม
อ่า แล้วก็มาเฮ็ด
ก็ไปเบิ่งสูตรว่าเออเพิ่นต่อจั่งใดไปเบิ่งตาแหไปเบิ่งไอ้แต่ละดางแต่ละดางเนาะ
อืม แม่น แม่นว่าเขารวบแขจั่งใดแต่ละชั้นอ่า
อ๋อ
แต่บอกไว้ก่อนว่าแหถี่กับแหห่าง สูตรสิบ่คือกัน
อ๋อ
อ่า อย่าไป อย่าเอาสูตรนี้ไปใส่กับแหถี่เด็ดขาด เพราะมันสิบ่ออก
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวถือให้แหน่ไอ้สูตรแหนะครับแต่ละแหมันก็บ่คือกันเนาะ
อ่า แม่น
แล้วแต่ผู้มักนะครับ
อืม
ผู้ว่านถูกว่านถูกมือว่านถูกคิงเจ้าของมันจั่งสิแม่นเนาะ
นะครับ อืม
เพราะว่าแต่ละคนช่วงมันสั้นมันยาวต่างกัน
อ่าเอา
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
<laughs>